ร้อนแรงมาก ใหม่ดาวิการับบทแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ทำท่าพับเป็ดถวายตัวในตำนาน อีกหนึ่งละครที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาเรียกน้ำย่อยกันแล้วค่ะสำหรับละครประวัติศาสตร์ของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์สนมเอก พระมเหสีฝ่ายซ้าย รับบทโดยสาวใหม่ดาวิกา ในสมัยพระชัยราชาที่ใช้ความงามและเสน่ห์ยั่วยวนของนางก้าวเข้าสู่อำนาจ และที่เรียกเสียงฮือฮาไปมากกว่านั้น ก็คงจะเป็นท่าพับเป็ด หรือท่าถวายตัวต่อกษัตริย์ โดยสาวใหม่ได้เผยถึงซีนนี้ว่า เอาจริงๆ ใหม่ไม่รู้เลยว่ามีการ spoil เมื่อวาน ใหม่ก็ได้เห็นตัว teaser พร้อมกับทุกคนเซอร์ไพรส์มากๆ ไม่คิดว่าช่องวันจะปล่อยเร็วมากๆ คิดว่าจะเป็นปีหน้าค่ะ ก็เป็นตำนานหนึ่งที่เรียกว่ามีอยู่จริง ถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งผ่านมุมมองของผู้หญิง มีอะไรที่เห็นในตัวอย่างก็คือท่าพับเป็ด ท่านี้เป็นท่าถูกถามมาแต่แรกเลยว่าใหม่ทำได้ไหม ใหม่ก็รีบส่งกลับไปเลยว่าทำได้ค่ะ ตอนที่ช่องถามทางพี่กล้าวมา ใหม่ก็ขอแป๊บหนึ่งแล้วลงไปทำก็ตอบว่าโอเคทำได้ พร้อมค่ะ ปวดหลังมากค่ะทุกคน เอาจริงๆ พับเป็ดกันไม่กี่นาทีใช่ไหม แต่ใหม่ทำอยู่ครึ่งวัน ต้องเอาแผ่นร้อนมาแปะหลัง ปวดหลังไปเลยค่ะ เข้าใจความยากลำบากมากเลย